ตั้งสามข้อหาเจ้าของโกดังพลุ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบหก พันตำรวจเอกนิยม สุวรรณคง ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดนราธิวาส ได้ร่วมสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ายกัลยาณิวัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส ใช้กฎอัยการศึกขอตรวจค้นบ้านพักและร้านค้าของนายสมปองนกุล เจ้าของโกดังดอกไม้เพลิงที่เกิดเหตุระเบิดในตลาดมูโนะ หมู่หนึ่ง อำเภอสุไหงโกลก เมื่อวานนี้ที่ผ่านมา ด้วยการใช้กุญแจจากลูกน้องของนายสมปอง ที่เป็นผู้ดูแลร้านค้าและบ้านพัก ขณะที่นายสมปอง พาภรรยาและครอบครัวไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด จากการตรวจค้น สอง จุดใหญ่ ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ สองชั้น สองห้อง ซึ่งอยู่ติดกัน และอาคารพาณิชย์ หนึ่งชั้น สองห้อง และ ยี่สิบหกทับเก้า ซึ่งอยู่ติดกัน ที่นายสมปองได้เปิดเป็นร้านค้าจำหน่ายอุปกรณ์การเกษตร มีกล่องกระดาษวางอยู่จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กล่อง และกระสอบใส่น้ำตาลทรายจำนวน ยี่สิบ กระสอบ เมื่อแกะตรวจสอบพบดอกไม้เพลิง พลุ และประทัดไผ่เงินบรรจุอยู่ภายในมีน้ำหนักประมาณ หนึ่ง ตัน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบอาคารพาณิชย์ สองชั้น สาม ห้อง ซึ่งไม่มีเลขที่ ซึ่งอยู่บริเวณ สามแยก ตรงกันข้ามกับร้านค้า สี่ ห้อง สี่ คูหา ซึ่งภายในร้านมีการวางจำหน่ายเบ็ดและอุปกรณ์ตกปลา ยังพบดอกไม้เพลิงวางอยู่ในกล่องกระดาษอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบ พร้อมได้ใช้รถยนต์สี่ล้อใหญ่ของเจ้าหน้าที่ทหารเคลื่อนย้ายไปเก็บรักษาไว้ภายในค่าย อำเภอเมืองนราธิวาส ซึ่งการตรวจยึดดอกไม้เพลิงเพิ่มเติมที่ร้านค้าของนายสมปอง ครั้งนี้สร้างความตกตะลึงให้กับชาวบ้านที่พบเห็น เนื่องจากร้านค้าของนายสมปอง ห่างจากโกดังเก็บดอกไม้เพลิงที่ระเบิดเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ถ้าหากเกิดระเบิดขึ้นซ้ำ จะยิ่งสร้างความเสียหายให้กับบ้านพักและร้านค้าของประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าวเป็นการซ้ำเติม ที่ส่วนใหญ่บ้านพักและร้านค้าได้เสียหายจากเหตุตึกโกดังระเบิดมาแล้ว และอยู่ในระหว่างการรอความช่วยเหลือจากภาครัฐ ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสออกหมายเรียกเจ้าของโกดังเก็บประทัดและดอกไม้ไฟ หลังเกิดระเบิดที่ตลาดมูโนะ มีผู้เสียชีวิต สิบสอง คน บาดเจ็บนับร้อยคน ในความผิด สาม ข้อหา เบื้องต้นยังไม่สามารถติดต่อเจ้าของโกดังได้ ขณะที่เจ้าหน้าที่สนธิกำลังค้นหาร่างของบุคคลที่รับแจ้งว่าสูญหาย ที่มาสามพลัสนิว